ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้เนาะ วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สามพฤษภาคมหกแปดเนาะงวด ที่ผ่านมาเนาะ สองพฤษภาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา สองคู่เนาะสองคู่สองนอยเนาะก็จะเป็นนอยเฉพาะกิจเนี่ยมาล่างห้าหกนะครับแล้วก็ นอย VIP นะครับมา บนเนาะมาบนเจ็ดสองนะครับก็มาสองคู่เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะหลายท่านคงโชคดีกันเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วน งวดประจำวัน เสาร์เนาะเสาร์ที่สามพฤษภาคมหกแปดเนาะ ลักษณะ ของสูตรนะครับหรือว่ากลุ่มตัวเลขที่วิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สามพฤษภาคมหกแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้แถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้ศูนย์นะครับแถวที่สองได้สาม แถวที่สามได้สองนะครับแล้วก็ แถวที่สี่ได้หนึ่งนะครับอ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นเก้า สามสามแล้วก็สี่ ฝั่งนี้เป็นสองเนาะ เอ่อ สองสองแล้วก็สามนะครับ ฝั่งนี้เป็นหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็แถวที่สี่หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับฝั่งนี้เป็นศูนย์เนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด็ดเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด็ดเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่สามพฤษภาคมนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นสองรอง สามนะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบสองรูดสอง ชอบสามรูดสามนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่งเนาะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง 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 สาม สี่ สาม เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่เนาะ อ่าก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาโดย โดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่ แถวที่สามที่สี่นะครับเป็นคู่ ซ้ายเนาะ ซ้ายเยื้องไปตรงกลางลักษณะนี้นะครับก็คือ ศูนย์ สองเนาะ ต่อมาก็ เป็นแถวที่หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยเป็นคู่ เอ่อ เป็นคู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือหนึ่ง สี่นะครับแล้วก็ แถวที่ สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามเป็นคู่ซ้าย ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือสอง สองนะครับ ต่อมา เป็นแถวที่ แถวที่สามที่สี่เนาะเป็นคู่ คู่ขวานะครับ ลักษณะนี้เนาะก็คือสอง สาม อ่าอีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่หนึ่งที่สองนะครับ
ก็คือขวาไปซ้ายไปขวาเลยเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือเก้าสี่ ก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติสามสี่งวดที่ผ่านมาแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ หลักท่านที่ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ สามพฤษภาคมหกแปดนะครับลุงตันให้ หนึ่งเนาะกับสองนะครับเป็นหลักร้อย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ
นะครับ
ผลลัพธ์ในตารางเนาะก็ รู้สึกว่าจะไล่เลี่ยกันเลยเนาะ เริ่มต้นโดย ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ทุกแถวเนาะ ทุกแถวหรือตัวเลขในตารางเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหมดเลยเนาะก็มีหลายคู่นะครับที่จะสามารถจับ คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องรับชมกันได้อยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การ เทียบสถิติเนาะว่าจะตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการจะเทียบได้หรือไม่เนาะซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตันก็วางเบิ้ลไว้ สองคู่เนาะก็คือ หนึ่ง หนึ่งกับ สอง สองนะครับ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็ มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตันฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ